สวัสดีครับอาจารย์ ครูบาอาจารย์ที่สำเร็จแล้วเข้านิพพานไป จะไปเจอกันไหมครับ จะเจอพระพุทธเจ้าไหมครับ แล้วอาจารย์เคยเจอพระพุทธเจ้าบ้างไหมครับ ไม่เคย <laughs> ครูบาอาจารย์ที่ไปนิพพานแล้วไม่เจอกันนะไม่เจอกันนะต่างคนต่างอยู่นะไม่ยุ่งกันนะ ไม่มีอะไรต้องมีความยุ่งเกี่ยวกันนะครับ แต่ แต่ก็มีครูบาอาจารย์ที่นิพพานไปแล้วแล้วก็มานะก็มาอยู่ ก็มาเก็บลูกศิษย์นิดหน่อยนะนิดหน่อย อาจจะมาเตือนนิดหน่อยอะไรประมาณเนี้ยใกล้แล้วอย่างเงี้ยอีกหน่อยนึงทำอะไรอยู่อย่างเงี้ย ก็คิดว่ามีนะคิดว่ามีเหมือนกันนะแต่ส่วนมากน้อยนะครับน้อยมากเลยนะน้อยมากเลย อย่างผมก็ยังไม่เคยเจอพ่อขาวเลย <laughs> ไปแล้วไปไหนไม่รู้แล้วอย่างเงี้ยนะ แต่มีแต่ก็มีความรู้สึกว่าตอนที่ไปวัดท่านก็เหมือนท่านยังอยู่อย่างเงี้ยนะแต่ไม่เห็นตัวแค่นั้นแหละ ส่วนพระเจ้านี่เป็นไปไม่ได้ครับไม่มีใครเจอนะไม่เจอเจอไม่ได้นะ พระโคตมะโคดมเนี่ยหายไปจากจักรวาลแล้วนะ คำว่าปรินิพพานก็คือหายไปจากจักรวาลนะไม่มีเหลือเลยนะครับ ไม่สามารถเข้าไปเจอได้นะ แล้วผมก็ไม่เคยเจอพระเจ้านะไม่เชื่ออยู่แล้ว <laughs> ถึงเจอก็ไม่เชื่อนะ เพราะว่าในใจมันรู้อยู่แล้วว่าไม่มีอย่างแน่นอนนะไม่มีหรอก